สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเป็นแพง เอฟ ซี ป๋าอำนาจลำเพลิน Official อีกแล้วครับอีกมือหนึ่งครับมือนี้กินข้าวแรงเซเว่น เพราะว่างานเริ่มงวนแล้ว โอ้สายฮอเนี่ยปากได้เฮ้ย โอ้ย
บ่ได้ห่ออีกแล้ว เฮ็ดบ่ได้เปลี่ยนรถปลาอะไร
โอ้พี่น้องมึงเต็มเลยครับ ทีมงานคอนวอยสาวน้อย ซึ่งประดับเครื่อง แอล อี ดี สวดกันอยู่นี่แหละครับ
ยังไงครับ
โอ้ ไรครับมาจากเกินเลย
เขาสวยได้นี่
เอาสวยปุ่นเศร้า
เอาแรงจุ เป็นปะ
จูอีก
จุอีกได้แรงสามสี่ทุ่มเขาสวยได้นี่
โอ้ย ครับเออไปนอนฝันก่อน เมื่อนั้นเพิ่นไปซื้อเนื้อมาครับเพิ่นปลา ฝากว่าให้ปลาซื้อเพิ่มอีกโลหนึ่งนะเพิ่นหวานหมูเพิ่นว่าเพิ่นเห็นหนึ่งปลา
ยังบ่พอกันกินเลย
ซื้อเสือก้อนหนึ่งแต่ว่า สองโลเนี่ยเนาะ
แม่น เสียได้เมื่อนั้นนั่งแผนผิดดี
มานี่ อีกก้อนหนึ่งเกี่ยวโลหนึ่งคือว่าหวานหมูพะทางนี้กินหนึ่งปลาสุกพะนะ เรียบร้อย
หนึ่งปลาหมอหนึ่งหมดแล้วมันครึ่งหนึ่งหมดแล้ว
เอ้ยเอาไปเอามาบ่ได้ห่อ
ช่วงนี้ ช่วงนี้กิน หนึ่งปลาอิ่มแล้วว่าคิดว่าเต็มเต็มเลยโลหนึ่งสิห่อผู้เดียวเมื่อ
เอาไปเอามาบ่ได้ห่อครับเสียใจแม่งางแรงเมียด่าว่าซั่น
นี่หายเลยเห็นก็ได้เนื้อมากเลย
ผู้ต้องด่าไหม
เนื้อมาทั้งสามโลก็ได้เนื้อมากเลย
เอออุตส่าห์ขี่ฮอรถไปวะดิ
แม่น ลงทุนเอารถเจ้าของไปบ้างลูก
โอ้ย ของแท้
เศร้าเศร้าเศร้าแบบเศร้าเลย
อุตส่าห์ถือใจซื้อได้พี่น้องซื้อให้เพิ่มอีกโลหนึ่ง
จะลงทุนน้ำมูกน้ำมันไปหอดโกซุ้มเลย ไปครับมันเป็นสองสามร้อยเนาะ
โอ้ของแท้ มื้อนี้ลาบปลาครับพี่น้อง ลาบปลาเอียงก่อน
นวลจันทร์ครับ
ปลานวลจันทร์ ตั้งก้อยนะครับอันนี้ลาบสุกอันนั้นก้อยดิบ โอ้ ฝีมือสร้างตอง เป็นกับเขาแซ่บครับ แซ่บอยู่เลยเนาะหนุ่ยเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อีกอย่างบักพี่เขาขวาเนี่ยโอ้ยมึงดู ไปขวามาได้เว้นเดี๋ยวฟัง หนีไปชั่วโมงนึงไปขวา ก็มีหมาตัวไหนนำไปไหมเดี๋ยวฟัง อีหลี
เขาถามหาอยู่ดิผมถามหาเอานอกไปไหนเลยหรอก
เออ โอ้ว่าลูกพี่เสียไปใส่พะนะ
ว่าเป็นพระลูกน้องไปขึ้นจอผมก็เห็น
บัดนี้โก้งโกยโก้งโกยไปบัดนี้ตามบักพริกจะว่าแล้ว บัดนี้เขาครัวครัวแล้วบัดนี้ เบิ้งเขาครัวครัวแล้ว เห็นแต่ย้อยกำลังสิครัวพอดีเห็นแต่ย้อยไป เสียไปบัดนี้บัดนี้ตำได้ฝาดหนึ่งแต่ว่าแล้วก็มองไหม กำลังสิตักเขา กำลังสิตักเขาแน่ ในถ้วยที่มาพี่ ยางน้ำกลนกันไปต้องแดงต้องแดงต้องแดงสองบาทโอ้ยแม่มึงเอ
ไอ้ลูกน้องเห็น้งานลูกพี่ก็ไปหาแนวมาสู่ลูกน้องกินตัวเนาะมันก็ถึงแล้วตัว้
ยแต่ดอก โอ ยกูจะว่าเห็นแล้วจังยางน้ำกลนกันไปกูกูจะคว่ำปั่นหมาเนาะเนาะ
เฮ็ดจังไงล่ะ ลูกพี่ก็ไปหาแน้วกินมาสู่ลูกน้องกินคือจังพ่อกับแม่ก็หาแนวมาสู่ลูกสู่เต้ากินตัวเนาะ
เอ ย เงียบ ขวาเขาขวา ขวาเขาขวาจะว่าไอ้
ขอคอนแคน
ห่อแขนไม่แต่บอกพริกตำจะว่าฝาดบักใหญ่นึงมันใหญ่นุ่ยจนจม มันพญายโยยเจ้าที่มาบอกเขาว่า ลูกพี่กำลังเห็ดแนวกินอยู่เจ้าพาไปกวนเล่าติ เอ้ยนิสัย
ไปเลยนะ
เอ้ามาไหมพระเอก มามา
เอาลาบปลาดุกตัวป่ะ ลาบปลาดุกตัวป่ะ
<laughs>
ลาบปลาดุกตัวซะเบียง เอียนเอียนเลย
ว่าว่า ตัวนั้นว่ากินมันคิ้ว
หิว โอ้โหเอาน้ำเติมเนี่ย
เออ
ตาน้ำดี เอาน้ำเติม
เอาน้ำเติม
อืม ตาน้ำ
ไอ้มอดอยู่ไหนไอ้มอดลงไปคือเบอร์แล้วมากิน แล้วไปแล้วบ่
จานจานจะหนีไหม
กินรถกินรถ
ตา ตาน้ำอย่างเดียว
โอ้พี่น้องครับแซ่บบ่ครับถามว่าแซ่บบ่
แซ่บครับแซ่บครับ
บ่มีหยังสิแซ่บเลย
น้ำแข็งครับ
ต้มปลาสิบตัวมันสดแต่น้ำแหม่โอ้ยมันละมาเงือดเทดิ
แซ่บของฟ้าไปตำบักพริกก็บอกหัวอะไรเลย มันแซ่บนะผมวิ่งเขาบอกหัว
แม่นบ่
เนี่ยนะ
บักพริกข้าวคั่วกับคั่วลงทุนไปคั่วเองเอาขึ้นเบิ่ง แซ่บบ่พ่อใหญ่ เอา
หาปลา
คือๆกันแท้บ่อยากไปกินหยังมาหัวผมคือบ่มีเจ้าคนน่ะนะ <laughs> โอ้ยเมื่อคืนก็มากับองค์หนึงมื้อนี้ก็มากับองค์หนึงอีกแล้ว
เหงื่อเหงื่อผมออกแล้ววันนี้
พี่น้องครับเมื่อวานยังเด้ฮ้อนบ่ได้ยินเสียงเพิ่นซ้อมลำอยู่ข้างๆก็เลยต้องเว้าแห้งปกติบ่เว้าแห้งบ่นี้ดอก มื้อนี้เผอิญได้เว้าแห้งมากินข้าวแลงนำกันครับพุ่นล่ะครับ กับทีมงานคอนวอย คอนวอยล่ะครับทั้ง แอล อี ดี ทั้งประดับล่ะครับอันนี้พระเอกพระเอกตลกเพิ่นมากินน้ำครับ เพิ่นมาขอความอนุเคราะห์แซ่บบ่ครับ ก้อยป้าก้อยป้า โอ้แซ่บเด้ ใส่ใบเขียวมามัดหนึงครับ ลูกน้องนี่สดแต่น้ำ ใช่ใช่
ผมว่าแล้วมันคือจังแซ่บเนี่ย
ใช่
นี่ดีเป็นสุกใหญ่
มากินข้าว
ดิบ ดิบ
มาไหมมาไหม
พอกินสุกกว่าไหน แม่มา
พี่น้องมึงดิบครับอันนี้ก้อย กินไม่ได้ป่ะ
อาลัมบ่
<laughs> น้ำหาดิบเอาอันกินนี่มันดิบเลยไหม อันกินอันเกกระดิบถ้าพูดน่ะ อันพูดกระดิบเออมาฟังมาฟังมากันนะ
อาจารย์
โอ้ยอย่ามาไก่หัวหน้ากับบ่บอกเนาะ ห่างเว้ย
นี่ครับเนี่ย
มาเลย
ซุกอันนี้ผม
บักลายเลยต้มป้าไหมบักแสบเลย
นั่งได้ครับนั่งเอา ยกอย่าเลยนะครับ
โอ้บักแสบครับขันบ่แสบแสดงว่าหมูเจ้าป่วย นี่ดิ หวานจ่วยเลย ก้อยปลายี่สกประมาณสิบกว่าตัวเลยเนาะ
ครับ
ตัวกำลังซ้ำ
กำแขน
บักสามตัวสามตัวโล
ก็ดีกำลังงามนะครับป่า
กำลังงามเลย
ปลาสดๆครับ
เอามีความรู้สึกแบบไรครับมากินข้าวน้ำมือแรก ไม่ว่าหิวเลยซื้อเลยมา อันนี้บ่ได้เอิ้นเลยครับพี่น้องมาเสยไหม แสดงว่าได้ยินถูก <laughs>
กูแล้วก็ได้ชุดอ่ะ
เออ ปลาโย้ยบ่ <laughs> สายยิ้มจุด โอ้ย อันนั้นอันนั้นแม่นว่านั่นคือน้ำ แม่
บ่บ่อยากจะว่ากิน
โอ้แซ่บครับมื้อนี้กินหลายคนเป็นสิบครับปลา ถือว่า ว่าง่ายไปซื้อมาสามโลกว่า คนยกให้ เป๊กเลย สบายเลย เอาไปเอ็ดดี้ฮอดไซแล้วครับเป็นตลก
ครับครับ
ที่แซ่บครับ เอาถามเรื่องตลกไม่ได้ถามเรื่องครับโค <laughs> โอ้ยที่ได้ได้ยานมาท่านหมูพี่น้องเอ้ย
ยังไม่อยู่อีกแน่นี่ไหม
เอาเบิดแล้วเด้มันมีแนวแบ่งแล้วเด้บัดนี้ โอ้ยบ่เป็นหยังดอกกินกินกินให้มันอิ่ม อิ่มแล้วก็กินมื้อใหม่ อิ่มจากนี้ไปกับเมนูไก่ แม่ครัวสามมาละมื้อเจ้า เอาครับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ คลิปหน้ายังมาพอกันไหมได้แค่คลิปซ้ำนี้แหละครับพี่นี่เขาซ้อมล่ำเบิดมือบ่ได้ถ่ายฮอต YouTube เพราะว่าหยังมีแต่เพลงติดลิขสิทธิ์อันนี้ก็ดีไว้ซ้ำนี้แหละครับ ติดตามช่องป๋าอำนาจลำเพลิน Official ไว้นะครับ ทาง เอฟ ซี ทั่วประเทศ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี ลาอุ้งอิง เอฟ ซี ทั่วไปแล้วครับ อันนี้สุกใช่ อันนี้สุก อันนี้ขั้วสุก แซ่บครับอร่อย
มันมีวิตามินครับสุด
บ่มีวิตามินบ่ อีหยังวะ มันเป็นหยังมันถือทำลายแล้วบ่ มันถือทำลายด้วยความร้อนบ่
แม่น
<laughs>
เครื่องผักก็หลายกินอีกมีวิตามิน
เอาครับ โอ้ของแท้ครับนั่นนะ แค่นี้แหละครับเพลงมาอีกแล้วคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วพี่น้องเด้อบ๊ายบายจัวจาด